สวัสดีครับผมก็อยู่กับในเกมของยันเดเระจังนั่นเองโอ้โหมาในรูปแบบใน Android นั่นเองนะครับผมก็จะมารีวิวให้ทุกท่านดูกันเลยนะครับผมว่ายันเดเระจังเนี่ยมีดีอะไรแล้วใน Android อ่ะมันเล่นได้สมจริงหรือเปล่าจะมารีวิวให้ดูกันนะครับผม ก็อาจจะกระตุกกระตุกนิดนึงนะครับเพราะว่าอัดไปด้วยนะครับผม ก็ เล่นเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะจบประมาณแค่3 นาที 6 วิประมาณนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวหาดูไปเรื่อยๆนะครับว่าภาพสมจริงหรือเปล่าจะมีอะไรให้ทุกคนดูนะครับผม แถม แถมแถมแถม <laughs> เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะดูเกงในยันเดเรจังเนี่ยแต่ว่ามันบังคับยากนะครับผม ที่เล่นอยู่นี่ก็คือมันบังคับยากนะครับ ก็ขอร้องเลย ว่า เล่น เดี๋ยวถ้าใครอยากเล่นยันเดเรจังก็ เม้นไว้ใต้คลิปว่าอยากเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะสอนโหลดนะครับผม จะมียันเดเรสองยันนะครับผม ก็อีกยันหนึ่งไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ ไฮ ไฮมิกุ อ้าวว่าไงเราเธอ ฉันเนี่ย เป็นคนช่วยนะ ฉันรู้แล้วเธอ <laughs> โหมีรุ่นพี่ด้วยอะไปทักทายรุ่นพี่หน่อยไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห รุ่นพี่จะทำอะไรเนี่ยจะดูดนมเหรอ เอ๊ะโอ้โหจะจับนมด้วยอะ <coughs> โหรุ่นพี่คนนี้นี่หือชิบหาย ก็อย่ายืนให้เขาจับเลยดีกว่า เฮ้ยดูไปดูไปก็โหลดีนะเว้ย แหมเหมาะสำหรับยันเดเรจังเลยนะเนี่ย ไป ไปได้ละยัน ยันไปได้ละยัน เดี๋ยวอีหัวฟ้านั่นใครวะ เดี๋ยวไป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  เออเราไปทักทายเขาหน่อย ไฮ ไม่ตอบกูอีกไฮ ไม่ได้ผลวะเฮ้ย ใครที่ว่างๆดูอยู่ก็กดไลค์หรือกด Subscribe ด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมติดตามคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับผม ขอฝากคลิปนี้ไว้เลยนะครับผมก็จะจบประมาณเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ใกล้แล้ว <laughs> ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมกด Subscribe หรือกดไลค์แล้วนะครับบ๊ายบาย